นี่ครับพี่น้องพากันมาชมบรรยากาศครับ ขึ้นมาบนภูเขาของประเทศอิสราเอลครับผม มาชมบรรยากาศเหลียวเบิ้งไป อีกภูเขาลูกนึงครับพี่น้อง ครับยางงามเลยครับผม ข้างล่างนี่เป็นสาครับ สาน้ำครับผมนะครับ มีสาน้ำอยู่ประมาณ2 สา3 สาแล้วครับผม สาน้ำ ลูกน้อยครับพี่น้องนะครับ วันหยุดวันเสาร์ครับผมพากันมานะ ชมบรรยากาศครับ ขึ้นมาเบิ้งภูเขาเหลียวเบิ้งวิวครับ ย่างสวยนะครับพี่น้อง ไหนพามาเบิ้งนะชมบรรยากาศ ความสวยงามครับ แต่ว่าต้นไม้ไม่ค่อยมีหรอกครับ ภูเขาของประเทศอิสราเอลภาคใต้ครับผมต้นไม้ไม่ค่อยมีครับพี่น้อง นะครับเหลียวสุดลูกหูลูกตาแล้วครับ นะครับ
มาทุกคนคนมาพื้นว่ะ
มาเลย
โอ้ย
โอ้ยหอยมากเลยหอย เรื่องอย่างมา
เนี่ย
อ๋อ นะครับ เบาหอย เอาเลย มาเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินยามมื้อแลง อยู่ของพวก ใต้ภูเขาไปนี่ก็เป็นนะ คำมะเขือเทศครับผม นะครับ คำมะเขือเทศไปเลย มาถึงภูเขาเนี่ยลมเย็นดีครับพี่น้อง นะครับภูเขาอีกลูก มีแต่ภูเขาต้นไม้บ่มี
ไทยเนี่ยไทยเนี่ย
นะครับคนไทยครับพากันมาสูบอยู่นะครับ ตอนเย็นยังแดงเย็นดีครับ เขาลูกนี่เลี้ยวไปเบิ่งอีกลูกนึงได้ครับเพราะต้นไม้ไม่ค่อยมี อยู่ภาคใต้ของประเทศอิสราเอลครับ วันหยุดกับพากันนอนหลายกับเมียครับพี่น้องนอนหลายกับเมีย ยามมื้อแลงมาก็พากันออกมาหาเลาะ ชมบรรยากาศยามมื้อแลงครับผม ครับ เดี๋ยวสุดตาเลยครับพี่น้องต้นไม้ไม่มี เดี๋ยววันเสาร์พากันมาเลาะสิครับ ยามมื้อแลงครับ ใส่บ่อปลาก็ไม่ทั้งหน้าเนาะบ่อปลาน่ะ เออ นะครับ อยู่พุ่น นั่งอยู่แก่พุ่นครับ เดี๋ยวไปข้างล่างก็เป็นหมู่บ้านเขานะครับ อยู่ภาคใต้ของประเทศอิสราเอล ภูเขาแต่ละลูกนี่ โอ้ ต้นไม้บ่ค่อยมีเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสุดลูกหูลูกตาเลยครับ มีแต่ภูเขาหัวโล้นครับผม เวลาหน้าหนาว หนาวยังคักเด้อพี่น้อง ต้นไม้บ่มีใช่ครับ หนาวเย็นนะครับ เวลาหน้าหนาว กินกินได้เลยนะครับพี่น้อง เวลาหน้าหนาว เสียหนาวก่อนนะครับ เวลาหน้าหนาวมันหนาวแฮงครับ หนาวเย็นแฮง ถ้าต้นไม้บ่มีนี่ เวลามันเย็นก็เย็นคักครับผม เวลาร้อนก็ร้อนคัก ฟังนี่ก็สุดลูกหูลูกตาเลยครับ ต้นไม้บ่ค่อยมีครับ บ่ค่อยตก แรงครับ นี่ต้นไม้เขาเจ้ามาปลูกไว้มีอยู่สองสามต้นนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวอุดรคนผือด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ก็จะขึ้นให้เบิ่งครับ ขอบคุณครับ